ธรรมชาติของร่างกายมันสร้างมามันมีสื่อถ้ำอยู่ในนั้นเนาะมีสิ่งที่เตือนอยู่ในจิตในใจในห่างกายเทออ่าเดิมอันที่ตื่นเป็นอย่างทธเคือให้นี้มีตากสอบหน่วยตากระสอบหน่วยหูกรสอบข้างแม่บอกมันตากันตาก ที่เขาเคยบอกเคยบอกเก่าขอธรรมาลาโทกกายยังกังสามวัตถิกรงสีมโนกรงสามกรมทั้งกายมีสามทั้งใจก็มีสามอันเป็นอย่างทั้งปากคือมีสี่อันเดียวบ่ได้มามีสีอ่ะมีสีอย่างได้กรรมทั้งปากกันไอ้กันมาพันธุกรรมศาสตร์ศาสตร์

ค้าวหมูน่าง้าหูไว่หูกอย่าเข้าเสือถุงมืดอเคยเป็นคนให้หมูนักวิโรเปี้นั่น้ยิงจัให้แทงตาอันนี้เระอะไรมีหูนักเลยจะไปลงคําูเบาข้าวเบาข้าวต้วข้ายมหไยบ้าวบาทังขเาี๋ยวการเลต่างต๊่ต๊ล็กก็ได้เราไลงเบาสาวเาเรื่องทั่วไปในนี้คุนั้นเาเาจังสั่นบุนี่เาเา ให้ฟังไว้ก่อนอย่าเข้าเสือจนเมื่อเมนไปเห็นกับต่านสองหน่วยก็ต้องคิดพิจารณาก็เราเมนแท้บ่เพราะบางสิ่งบางอย่างทำไม่ออกเห็นอยู่กัปตตาในนี้อยู่กับหูเต็มเต็มนี่นะแต่บางครั้งนเขาเป็นความจริง่ยแบบนี้บางครั้งเขาไปเห็นเราเห็นตัวเราโดยเฉพาะโลกทุกืบตี

แต่วาหลายหลายเมื่อตอนจะเ่าว์ให้คิดก่อนการเยาวาหลายนะควม่ว่าไม่เยาว์ต่อหมายว่าเมื่อตอนจะเ่าว์มองไปคิดก่อนคิดคักคักพิจารณาคักคากพิสูจน์บก่อนเ่าว์มองไปแล้วนีผลดีบอกมีผลประโยชนบ์บเห็นให้คนฟังนั่นเกิดความสุขออก <c oughs> เห็นให้คนฟังนั่น มีความเกิดีในจิตในใจบอกเ้วคำที่เราอาไปมันไม่นควาจริงบอกจริงแล้วไม่จริงสักไหนปูเทีาเรนนี่มาแม่บอกเป็นคนที่เาเึือถือสักไหนบเมมาเรนนี่คนล้ามาก็นก้าอเจนซี่ได้เลยวันนี้ปูเท้ะเรนนี่ปเก้าต่อคนก้าจนซี่ได้เลยคนก้าวพิเนเอาไปมันเกิเป็นบาปโดยที่บมต ย่นย่นตาอันเดียวได้แต่โยเขาเคยได้วิ่งหูสองข้าให้ตั้งไว้ก่อนแต่จะเฟ้องว่าว่อ้อมไปแต่ต้องคิดว่ามันเป็นประโยชน์เมื่อใความจริงเขาว่าออกไปแล้วมั่นก่เป็นประโยชน์ก่อให้เกิดโทษแก่คนอื่นและตนเองก่อให้คนผู้ฟังนัินทุกข์ใจเสียใจระบกบัวว่าอะไรกุญแจจอมลา ถ้ายังพู้ว่าผู้ใดเป็นนักปรานดิศสังเกตเบิ่งง่ายๆเนาะเบิ่งจากกาบว่าวเลยนะนักปราบนิศความโมดีของคนอื่นเพิ่นจะบอกว่าหัวแก้าเท่าใดคือถามแล้ววันนี้เมนแต่คือถามเพิ่นก็จะว่าวน้อยหนึ่งความโมดีของคนอื่นนะนั่นคือกิริยาทางนิสัยของนักปราบดิศเมติชนัยเพิ่นจำทะนิย่าว่าหน่อยที่สุดแต่ดี่เลี่ยมเมนว่านั้น เป็นความจริงต่างๆเพราะมันคือิีงบนิยมคนอื่นและองคการข้ามนักปราบตันติพึงจะพยายามสรรเสริญหรือว่างกาวความดีของคนอื่นแต่หมกมุ่นความดีของตนเองความดีของคนอื่นเมบ่ถือถามเพื่อจะพยายามกล่าวพยายามสรรเสริญและเมื่อถือถามเพื่อจะเล่าโดยละเอียด้อข้อ จางละเอียดเลยนั่นคือความดีของตนเองแต่ความดีของตนเองเพิ่นจะพายางียบงดเมื่ไว้จะโง่ก่าโยงเงินสารเสด็จนั่นเองแม,มื่วันถึงเก่าแก่จะเก่าเลยนะ้อยอันนั้นคือที่ใสของปราของยั่สิจะงูคนเบิกสิเบิกเงินมาเนี่ยอันเขนะาพี่งูสองงูที่ตาสอง้วยมีปาก,ม,ปาก,ปาก,กม็นปากไปคือว่าไม่น้อย ฟังให้หลายเบิ่งให้หลายเบิ่งดีทุกท่านอันนั้นคือซื้อทำมาจากน้ำตาลที่อยู่ใกล้ๆเราแล้วสังเกตง่ายๆเลยโอ้โหพวกผู้จ้างู้กระเปลี่ยนซื้อให้เห็นว่าเออเป็นคนนั้นไมออกอย่าโย้เขาอย่าหูนักอย่าหูเป่าเด้อให้คิดพิ่จะละนะความเลยจังเชื่อจังทัดสีพุกนี้สิ่งบางสิ่งยางบางยางเรื่อบางเรื่อ เป็ในใจเห็นกับตางนี้กับผมมันกับผมมีความจริงหรือคนบางคนคนทานไม่ออกความมีทศโอขาวว่ามีความฉันมีความจริงฉันมีแต่เพื่อให้มันได้ได้นั่งได้เนื้อกเาะั้นนะได้ตอนไปเล่ามันกระเสริมนั่งใจในตอนใสมันกระเส่นกระลัวยิงขึ้นไปทั้งบอกมันจะใป้บอกปู่ปังแต่หน้าเสือกอื่น้ั่ Anh à, đơn xin đi hết lòng người ba hơi tội tôi mong tôi tội gặp pha bà cho khóc ký vào mô mì mông mô mì tuốt mô mì cảm mô mì gặp chăng Cười gương sáng chạy bỏ lòng người anh ta nhỏ và anh em anh em bưng học hoặc học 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 ค่อยๆบอกค่อยๆจ่าบอกน้อยอย่างที่จะน่ากลั้นเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นตัวเองเพื่อจะบอดึงตัวเองต้องตามลงไปสู่อายวัยผู้งหลายต้องปวดหงอกต้องอันนั้นคือสิ่งที่เราควรรู้สิ่งที่เราควรเก็นควรต้องปฏิบัติและควรระวังดีๆถ้าเราปดีอันตรายสุดสิ่งเรามีในสัมนี้หางตาต้องหลงเท็ยประโยชน์ให้เกิด บุญกุศลหลายประการพวก